อ่าง่ายๆคือถ้าแบบคิดเร็วนะคิดเร็วมันจะเหมือนกับอารมณ์ว่าเหมือนติ่ง
เออ เออ เออ
อ่าเห็นปุ๊บเฮ้ยพี่คนนี้น่ารัก
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยอันนี้คือคิดเร็วเห็นไหม
อ่า
มองปุ๊บตัดสินใจเลย
อืม
แต่ถ้าคิดช้าปุ๊บเราก็เริ่มคิดว่าโอเคคนนี้อ่าตรงสเปคหน้าตาทรงผมอะไรตรงสเปคเฮ้ยแต่เราเริ่มอยากรู้ว่าเฮ้ยเขานิสัยยังไง
อืม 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 อืม
อ่าเขาชอบอะไร
อืม
ชอบเหมือนกับเราไหมเฮ้ยถ้าเราจะไปจีบเขาจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันจะไปกันได้ไหมอ่าถ้าเริ่มคิดอย่างนี้เรียกว่าเริ่มคิดช้าซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยควรจะคิดช้าเพราะว่าหลายครั้งเนี่ย้คิดเร็วคือบางทีเราใช้อารมณ์
อืม อืม อ่ะ โอ ครับ
บางทีสมมติว่าเป็นเป็นแฟนกัน
อืม
อ่าแล้วเราไปคิดเร็วบางทีคนคนเนี้ยทำอะไรแบบไม่ถูกใจเรานิดนึงเราด่าเขาละ
อืม เออ
อ่ะกลายเป็นว่าสุดท้ายทะเลาะกันทั้งที่จริงเรื่องเรื่องไม่มีอะไรเลยแต่เราคิดช้าลงว่าเฮ้ยที่เขาทำอย่างนี้
อ่า ครับ อืม
เฮ้ยเพราะอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
เออเพราะตอนนั้นเขาอาจจะเครียดหรือเปล่าเขาโดนเพื่อนด่ามาหรือเปล่าเขาเพิ่งสอบตกมาหรือเปล่าเขาเลยระบายกับเราอย่างนี้
อืม อืม เออ เออ
เราก็อ่ะพอเราเข้าใจมากขึ้น
เออ
เราก็จะเปลี่ยนละแทนที่จะไปด่าเขากลับเราจะบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยช่วงนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า
อ่าวิธีการคุยมันก็จะเปลี่ยน
ผมค่อยๆแบบมันผุดไอเดียเหมือนกับมันปิ๊งปิ๊งปิ๊งเข้ามาในหัวเท่ากับว่าคนที่ใจร้อนเป็นคนคิดเร็วเหมือนกัน
อ่าเป็นคนคิดเร็วใช้อารมณ์ดึงอารมณ์
คนที่ใจเย็นแล้วก็เยือกเย็นสุขุมเป็นคนคิดช้า
คิดช้าอ่าเปลี่ยนไปใช่ครับใช่ครับ
โอ้
อ่าแต่แต่ว่าแต่ว่าคนใจเย็นบางคนก็คือไม่คิดอะไรเลยนะก็คือช่างแม่งแต่ว่า
แปลว่ามันเกิด เฮ้ย
<laughs> แต่ว่าจะจะมีคนคนใจเย็นคนใจเย็นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
อ๋อ อ๋อ มันมี มันมีหลายประเภท
มันมีหลายประเภทบางคนคนใจเย็นก็เอออะไรก็ช่างมันก็ช่างมัน
อ๋อโอเค อ๋ออ๋อแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่อ่า
แบบ แบบโดนโดนแบบนั่งนั่งอยู่หน้าเดินมาสั่งงานไม่ไม่เถียงเลยสักคำเดียวอ๋อ
ไม่เห็นอะไรไม่ได้คิดช้านะ
ไม่ได้คิดช้า
ช่างแม่ง
ฟังหูซ้ายหูขวา
ดีกว่า ช่างแม่ง
แล้วก็พอทำทำไม่ทันเดินไปถามใหม่เออเมื่อกี้สั่งอะไรผมนะครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยตายแล้วนี่เราพูดเหมือนเห็นภาพตัวเองอุ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวตกงานเดี๋ยวตกงานไม่ทันอะไรตกงานเฉยนะเออก็คือ
เนาะ อ่ะแต่ว่าพี่พี่ที่พูดถึงก็คือหมายว่าคนคนใจเย็นนี่แหละ
ครับ
คนคนใจเย็นแล้วคิดตามแต่ว่าค่อยๆคิดคิดช้าๆแล้วก็เฮ้ยเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เวลาเราพูดกลับไปอะไรเงี้ยความสัมพันธ์มันจะดีกว่า
อืม ครับ อ่า อ่า เท่ากับว่าถ้ามาใช้กับความรักความรู้สึกมันจะทำให้เราเป็นคนที่คิดถึงผู้อื่นในหลากมุมมอง
ถูกต้อง
ถูกไหมเอ่อไม่ได้คิดมุมมุมเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นด้วย
ถูกต้อง อ่า ถูกต้องฮะ ต้อง
ฉะนั้นในแง่ของการหาคนรักหาคู่ครองมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เจอคนที่เขาตรงใจเราหรือว่า
จริงๆอืม
มีความใกล้กับบุพเพสันนิวาส
อ่า
มากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้น
ถึงแม้มันอาจจะไม่มีจริงๆก็ตามนะฮะหลายคนอาจจะเชื่อหลายคนไม่เชื่อสำหรับพี่เองอ่ะพี่คิดว่าบุพเพสันนิวาสอ่ะมันอาจจะมีแหละแต่มันอาจจะยากมาก
อืม น่าจะมี แต่ยากแต่ยากแต่ยาก
มันน่าจะยากมากฉะนั้นน่ะในมุมที่ว่าถ้าเราจะหาแฟนหาคนรักหาคู่ครองการคิดช้าก็ช่วยทำให้เรากลั่นกรองหรือฟิลเตอร์อะไรบางอย่างจนได้ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆถูกไหมครับถูกไหมครับ
อ่า ใช่ เนี่ย ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ